มันมีใบไม้อยู่ มันมีสีเขียวมืดนะคะแล้วก็มีสีเงินสีทองแล้วก็แสงแดดสะท้อนเข้ามาเนี่ยมันก็จะห้าสีเนี่ยอันนั้นเป็นพิษละ อันนี้ฮวงจุ้ยเสีย แต่ถ้าเกิดน้ำมันใสในสระนะคะน้ำใสเนี่ยในสระอาจจะเป็นสระน้ำหรือเป็นอะไรที่เราเลี้ยงแล้วน้ำมันใสและแสงแดดสะท้อนมาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นประกายอันนี้น้ำดี คือคือเรารู้ได้อะค่ะคือมองได้เนี่ยถ้ามันมืดมันดำแล้วมันเอ่อเขาเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยปลามันอยู่ได้เพราะมันมืดมันชื้นแต่แต่คุณไว้ตำแหน่งถูกหรือเปล่ามันอาจจะเสียก็ได้นะคือน้ำมันกำลังจะเน่าหรือเปล่า
แล้วในกรณีนี้สมมุติว่าถ้ามัน ไม่ใช่ทะเลสาบห้าสีสวยๆแต่ว่าจริงๆในเชิงฮวงจุ้ยเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยดีใช่ไหมคะจะส่งผลหรือส่งกระแสต่อตัวบุคคลยังไงบ้างคะ
คือนี่เราต้องสังเกตนะคือจริงๆแล้วหลายคนมาถามบางทีเวลาไปสำรวจบ้านช่วยดูให้หน่อยบ้านเป็นยังไง คือเราก็ต้องย้อนถามว่าแล้วคุณเป็นยังไง คือคือในทุกๆทำเลเนี่ยนะคะมันถูกกับเราหรือเปล่า นะคะสมมุติว่าในดวงชะตาเขาเอาพูดว่าถูกกับน้ำเสีย ถูกกัน อ่าคือน้ำเสียนี่เราจะถือว่าเป็น อ่าอย่างเช่น คำว่า คือคือไม้ไฟ นะคะคือไม้ไฟ เต็งเบ้า เต็งเนี่ยคือธาตุไฟราศีบนนะคะเบ้าเนี่ยคือไม้ เต็งเบ้าเนี่ยมันแปลว่าอุปสรรค ไม้ไฟคือน้ำเสีย นะคือไม้กับไฟนี่มันไหม้มันเป็นขี้เถ้าเอาเทลงไปในน้ำปั๊บนี่น้ำเสียเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในคำว่าเต็งเบ้าคือน้ำเสียเนี่ย มันมีความหมายถึงอุปสรรคปัญหาการเจ็บไข้ได้ป่วย และในขณะนั้นเนี่ยเรากำลังเจอในเรื่องของอุปสรรคปัญหา เจ็บไข้ได้ป่วยนะน้ำเราเสียที่บ้านเรานะต้องมีอะไรเสียไม่น้ำเสียตำแหน่งเต็งเบ้าองศาที่เท่านี้ก็ต้องเสีย นะคะหรือว่าถ้าไม่เสียก็มันโดดจนเกินไปก็เสียเหมือนกันโดดเกินไปเสียเกินไปเนี่ยไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนั่นเราต้องถามนะคะว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไงบอกรู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอะไรคะ เป็นหวัดเป็นอะไรเอาละทีนี้น้ำเสียแต่ถ้าบอกว่าหลังไม่ดีเลยแหละอันนี้อีกที่หนึ่งค่ะดูอีกที่หนึ่งอยู่เกี่ยวกับเกี่ยวกับธาตุเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา คุณโยถามอาจารย์ว่าน้ำเสียมีผลยังไงอาจารย์ก็จะย้อนถามว่า บ้านที่เราอยู่ขณะนี้คุณโยรู้สึกโอเคไหมคุณโยโอเคค่ะสบายดีต่อให้น้ำกำลังเดินสีดำอาจารย์ก็จะบอกเออระวังสุขภาพหน่อยนะ ทำไมฮะมันขึ้นอยู่กันนะขณะนั้นเราเป็นยังไง แล้วเรามันจะบอกเลยว่าทำเลตรงไหนเสีย
และในเรื่องของน้ำเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของเงินด้วยไหมคะอาจารย์
น้ำเนี่ยนะตามหลักวิชาเนี่ยคือตั้งแต่เลือดนะในร่างกายเราเอาตั้งแต่ภายในระบบเลือดนะคะไต นะที่เกี่ยวกับน้ำทั้งหมดในร่างกายของเรารวมทั้งหวัด พวกนี้คือเกี่ยวกับธาตุน้ำในบ้าน ถ้าน้ำรั่วน้ำเสียเนี่ยเราเนี่ยมันมันจะมาออกที่นี่ก่อนนะคะ อันที่สองคือจากสุขภาพแล้วไปถึงไหนไปถึงตัวบุคคลธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงบุคคลประเภทไหนผู้ชาย นะคะลูกชายคนกลาง ผู้ชายในบ้านนะคนวัยทำงาน เริ่มท้อแท้เบื่อหน่ายนี่น้ำเสีย จากการทำงานไปถึงไหนเงิน ทีนี้แหละการเงินเริ่มติดขัดนี่แหละคือกระแสการเงิน จากเงินไปไหนการบริการถ้าเราทำงานกับบริการเนี่ยอาชีพและบริการเราพังหมดมีปัญหาหมดเป็นวงจรเลยค่ะใช่ค่ะก็คือความหมายของธาตุน้ำคืออะไรมันจะเสียไล่ๆไปตามความเสียของน้ำมากหรือน้อย
เหมือนเป็นวงจรเลย
นี่ถ้าเกิดไปทะเลสาบนี่เราแก้นะคะ
ทีนี้อาจารย์คะในเรื่องของเส้นทางสายไหมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราก็เดินทางกันอย่างหลากหลายทั้งมีการ นั่งรถนั่งเครื่องลงเรือหรือว่าแม้กระทั่งนั่งอูฐนั่งลา ในเรื่องของสามก๊กเนี่ยเหมือนกับม้าสายพันธุ์ดีก็คือเป็นแหล่งกำเนิดอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม้สายพันธุ์ดีเนี่ยทุกทุกทุกพันธุ์เลยนะในสามก๊กเนี่ยจะมีม้าเซ็กเทานะคะเป็น ม้าเหงื่อโลหิตนะคะหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยม้าที่ดีที่สุดในประเทศจีนเนี่ย มาจากที่นี่ และในสมัยราชวงศ์ฮั่นในครั้งนั้นเนี่ยจางเชี่ยนได้ไปติดต่อที่เมืองต้าหวันซึ่งได้ชื่อว่ามีการเลี้ยงม้า คือเลี้ยงกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะ เลี้ยงม้าชนิดนี้อยู่ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าได้ม้ามา สองพัน ตัว ในสมัยราชวงศ์ฮั่นฮั่นอู่ตี้นะคะประมาณพศสามร้อยกว่านะคะพศสามร้อยกว่าถึงสี่ร้อยในช่วงนั้นมีการผสมและเพาะพันธุ์ โดยส่งให้เป็นตระกูลตระกูลไปว่าตระกูลนี้นะ ให้ดูแลม้าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมีการเพาะพันธุ์ขาย ทำกันเป็นอาชีพเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นกำเนิดต้นกำเนิดมาจากที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะคะและหลังจากนั้นมาเนี่ยม้าในประเทศจีนที่เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด ก็คือต้นกำเนิดมาจากที่เราจะไปนี่แหละค่ะ
เหมือนกับที่อาจารย์เล่ามาเรื่องราวทั้งหมด ในเรื่องของเส้นทางสายไหมเนี่ยเหมือนกับเรากำลังตามรอยอารยธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้การตามรอยอารยธรรมแน่นอนมันก็ต้องมีซากของอารยธรรมใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้ โยเคยไปกับอาจารย์หลายครั้งอาจารย์บอกว่าอย่าให้ใช้ตาดูให้ใช้ใจดูอันนี้หมายความว่ายังไงคะ
คือตอนอย่างอย่างที่ที่เคยสอน ลูกศิษย์นะคะเรารู้นะคุณโยที่เคยได้ยินเนี่ยเวลาเราไปอย่างศรีสัชนาลัยนะหรือไปอยุธยาเราก็จะเห็นซากเมืองที่ถูกเผานะคะแล้วอาจารย์ก็บอกให้ใช้ใจดูนะที่เขาบรรยายมาว่าอยุธยา งดงามมากแล้วเราก็นึกถึงวัดพระแก้วงดงามอย่างวัดพระแก้ว